รื่องการพูดสารภาพความเชื่อของเรา ข้อมูลอ้างอิงจากคริสตจักรพระธรรม พระธรรมเลมากรุงเทพนะคะ การพูดสารภาพความเชื่อของเรา เพราะเรามีใจเชื่อเช่นเดียวกับผู้ที่เขียนไว้ ข้าพเจ้าก็เชื่อ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด เราก็เชื่อเหมือนกัน เหตุฉะนั้นเราจึงพูด สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบสามนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าในฐานะที่เป็นคริสเตียนเราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่แล้วในพระคริสต์นะคะ ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ด เรามีธรรมชาติของพระเจ้า และชีวิตนิรันดร์อยู่ในเรา พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้ถูกไถ่ให้พ้นจากอาณาจักรของความมืด และถูกย้ายเข้ามาสู่อาณาจักรของพระคริสต์แล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ มีคริสเตียนมากมายที่ไม่รู้วิธีให้การไถ่และพระสัญญาต่างๆของพระเจ้าในคัมภีร์เป็นจริงในชีวิตเองได้อย่างไร คริสเตียนหลายคนไม่รู้จะรับหรือมีประสบการณ์กับพระพรนานาประการที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้พวกเราแล้วโดยพระราชกิจแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์และการดำเนินชีวิตอย่างเป็นอิสระจากความยากจน อิสระจากความเจ็บปวด อิสระจากการพ่ายแพ้ อิสระจากการถูกเบียดเบียนและความกังวลของมารได้อย่างไร คำสารภาพหรือคำพูดของเราปกครองตัวเรา เหตุผลที่คริสเตียนหลายคนไม่ตระหนักถึงกฎฝ่ายวิญญาณนี้ ซึ่งก็คือคำสารภาพ คำพูดสารภาพของเราปกครองเรา คริสเตียนไม่มีวันเติบโตไปกว่าระดับความคำสารภาพของตัวเอง คำพูดสารภาพของเราเองเป็นตัวกำหนดชีวิตขอบเขตของเรา ในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสาม พระเยซูทรงตรัสกับสาวกว่า สิ่งใดก็ตามที่เราพูดออกมาด้วยปากและเชื่อในใจของเรา เราจะได้รับสิ่งนั้น คุณกำลังพูดหรือเชื่ออะไรอยู่ เราเห็นตัวอย่างที่ได้ในเรื่องของตัวอย่างนี้ได้ในเรื่องของชาวอิสราเอลและผู้สอดแนม สิบสอง คน ซึ่งอยู่ในกันดารวิถีบทที่ สิบสาม และก็ สิบสี่ ผู้สอดแนมนี้มี สิบ คนพูดว่าเราไม่สามารถเข้าไปปกครองแผ่นดินแห่งพระสัญญาได้ ประชากรอิสราเอลเชื่อและก็พูดตามสิ่งที่ผู้สอดแนม สิบ คนนั้นพูด ประชากรอิสราเอลพูดว่าเพราะเหตุใดท่านจึงพาเรามาตายในถิ่นทุรกันดารนี้ ในกันดารวิถีบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบแปด พระเจ้าทรงตรัสว่าเราจะกระทำสิ่งที่เจ้าทั้งหลายบ่นให้เราได้ยินแก่เจ้า ผู้สอดแนมทั้งสิบคน และประชากรชาวอิสราเอลที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปได้รับสิ่งที่เขาพูดออกมา พวกเขาทั้งหมดตายในถิ่นทุรกันดารนั้น แม้ว่าพระเจ้าได้ทรงสัญญาชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะแผ่นดินแห่งพระสัญญากับพวกเขาไว้แล้ว สิ่งนะคะ ผู้สอดแนม สิบ คนและประชากรอิสราเอลที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปได้รับสิ่งที่เขาพูดแง่ลบออกมา พวกเขาทั้งหมดตายในถิ่นและถิ่นทุรกันดาร แม้ว่าพระเจ้าจะทรงสัญญาชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในแผ่นดินแห่งพระสัญญาให้กับเขาได้แล้วไว้แล้ว แต่พวกเขาต้องอยู่ในแผ่นดินที่เกือบจะไม่พอที่จะอาศัยในทุรกันดาร พวกเขาไม่สามารถออกไปจากความกันดารเข้าไปสู่แผ่นดินครบบริบูรณ์ที่พระเจ้าสัญญาไว้ เพราะว่าเขากำหนดขอบเขตของเขาด้วยคำพูดของเขาเอง อย่างไรก็ตามผู้สอดแนมอีกสองคน คือโยชูวาและคาเล็บ ได้พูดว่าให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้น เพราะพวกเรามีกำลังสามารถที่จะเอาชนะได้ ในกันดารวิถีบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบ โยชูวาและคาเล็บได้รับตามที่เขาพูดไว้ พวกเขาสามารถเข้าไปและยึดครองแผ่นดินแห่งพระสัญญาได้ โยชูวาและคาเล็บได้ขยายและเคลื่อนขอบเขตของตนให้ไกลไปถึงโดยคำพูดของเขาเอง หลายคนไม่ตระหนักว่าคำพูดของเราสำคัญและมีฤทธิ์อำนาจในชีวิตของเรา หลายคนไม่ตระหนักว่าคำพูดของเราสร้างภาพที่เป็นจริงขึ้นมา สุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบ ถึงข้อ ยี่สิบเอ็ด บอกกับเราว่าคำพูดของเรามีอำนาจแห่งความเป็นและความตาย เราจะกินผลจากปากของเรา สิ่งที่เรากำลังมีประสบการณ์อยู่ในวันนี้เป็นผลมาจากคำพูดของเราในอดีต เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้คำพูดของเราเกิดประเภทอะไร เกิดผลประเภทไหน คำพูดของเราจะก่อให้เกิดชีวิต สุขภาพที่แข็งแรง ชัยชนะ ความสำเร็จ หรือคำพูดของเราจะก่อให้เกิดความตาย เจ็บป่วย ยากจน ขาดขาดแคลน หรือพ่ายแพ้ หรือล้มเหลว ก็ขึ้นอยู่ที่เราเชื่อและพูดออกมา เมื่อคุณพูดพระวจนะหรือถ้อยคำพระเจ้าออกมาด้วยความเชื่อ คุณก็จะเริ่มได้รับและดำเนินอยู่ในพระพรนานาประการ และพระสัญญาต่างๆ ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ในพระวจนะของพระองค์ และคุณจะเข้าสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ การสารภาพความเชื่อของเราล้วนสร้างความเป็นจริงขึ้นมา อะไรก็ตามที่คุณพูดสารภาพออกมาด้วยปากของคุณ และเชื่อในหัวใจของคุณก็จะเกิดขึ้น นี่คือวิธีที่คุณได้รับความรอด คุณเชื่อในหัวใจและสารภาพออกมาด้วยปากของคุณยอมรับพระเยซูเจ้า และพระวิญและพระสัญญาแห่งความรอดได้กลายเป็นจริงในชีวิตของคุณ สำหรับพระเจ้าทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้แก่คุณในพระคัมภีร์ในพระคริสต์นั้นเป็นจริง ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าต้องทำเพิ่มอีก เพื่อให้คุณได้รับ พระเจ้าได้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จำเป็นที่ต้องทำผ่านทางพระเยซูคริสต์เรียบร้อยแล้ว ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสามกล่าวว่า สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงประทานพระพรฝ่ายวิญญาณ นานาประการในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ อาเมน พระเจ้าได้ทรงประทานพระสัญญาต่างๆให้แก่คุณแล้ว ที่คุณต้องทำก็แค่รับพระสัญญานั้นเอาไว้ แล้วคุณจะรับพระสัญญาต่างๆได้อย่างไรก็ด้วยวิธีกับที่คุณรับความรอด โดยการเชื่อในหัวใจ และสารภาพความจริงแห่งถ้อยคำพระวจนะของพระเจ้าออกมา ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อคุณแล้วด้วยปากของคุณ พระคัมภีร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพันธสัญญาใหม่ก็เปิดเผยให้เรารู้ว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อเรานั้น ในพันธสัญญาใหม่สอนเราว่าเราได้รับบัพติศมาในพระคริสต์แล้ว ดังนั้นเราจำเป็นต้องศึกษาพระคัมภีร์เพื่อค้นดูความจริงที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้และเริ่มพูดสารภาพออกมา และเราจะเป็นอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าเราเป็น เราจะรับทุกสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าเรามี และเราจะสามารถเริ่มทำทุกสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าเราทำได้ จงเริ่มเข้าสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในวันนี้ จงเริ่มพูดสารภาพความจริงแห่งพระวจนะพระเจ้าตั้งแต่วันนี้ แม้ว่าคุณยังไม่เชื่อก็ขอให้เริ่มพูดสารภาพพระถ้อยคำของพระเจ้าออกมา เพราะพระคัมภีร์สอนว่าความเชื่อเกิดขึ้นได้จากการได้ยิน และได้ยินพระวจนะหรือถ้อยคำของพระเจ้าในโรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ด ต่อไปนี้เป็นคำสารภาพต่างๆ ที่พระคัมภีร์สนับสนุนจงสารภาพความจริง ทีนี้ทุกๆวันจงขยายขอบเขตชีวิตของคุณออกไปให้มากขึ้น และเริ่มดำเนินชีวิตในสุขภาพที่แข็งแรง ความเจริญรุ่งเรือง ชัยชนะ ความสำเร็จทุกด้านชีวิตของคุณ ตัวอย่างนะคะ ข้าพเจ้าเป็นผู้ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์ ข้าพเจ้ามีชีวิตของพระเจ้า ธรรมชาติของพระเจ้าและความสามารถของพระเจ้าอยู่ในตัวข้าพเจ้า ตัวเก่าของข้าพเจ้าได้ตายไปแล้ว และข้าพเจ้าได้ถูกชุบขึ้นมาเป็นกับพระเยซูคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าไม่ใช่คนบาปอีกต่อไป แต่ข้าพเจ้าเป็นความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าได้รับการชำระแล้วโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าเป็นทายาทร่วมกับพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตในทุกสิ่งโดยพระเยซูคริสต์ อาเมน แล้วก็คำสารภาพอีกตัวอย่างนะคะ พระบิดาได้ทรงไถ่ข้าพเจ้าให้พ้นจากคำแช่งสาปแล้ว ข้าพเจ้าถูกไถ่พ้นจากคำแช่งสาปของธรรมบัญญัติแล้ว ข้าพเจ้าถูกไถ่ออกมาจากความยากจน ถูกไถ่จากความเจ็บป่วย ถูกไถ่ออกมาจากความตายฝ่ายวิญญาณแล้ว ข้าพเจ้าได้รับการรักษาหายแล้วโดยบาดแผลขององค์พระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าได้รับพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการในสวรรคสถาน ข้าพเจ้ามีชีวิตและมีชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ ข้าพเจ้านั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าในสวรรคสถาน สูงยิ่งกว่าวิญญาณชั่วและฤทธานุภาพของมารซาตาน ข้าพเจ้า พระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าสู่ชัยชนะเสมอ ข้าพเจ้าติดตามการทรงนำของพระเจ้า เหตุฉะนั้นข้าพเจ้ามีชัยชนะในทุกสถานการณ์ชีวิตของข้าพเจ้าเสมอ ข้าพเจ้าเชื่อดังนั้นทุกสิ่งจึงเป็นไปได้สำหรับข้าพเจ้า อาเมน ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ พระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ